กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกท่าน สบายดีสุขุทุกคนผู้ที่เข้ามาชมคลิปช่องแม่ยายเงิงพี่น้อง ผู้อยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศก็ดี มื้อนี้ก็พาแม่ยายเงิงมาจอบแม่ใหญ่พี่น้อง เมียของพ่อใหญ่ผู้เพิ่นตาเดียวหั้นแหละพี่น้อง เพิ่นบ่สำบาย คันก็ถือว่าหนักเลยพี่น้องเอ้ย เว้าดังก็บ่ได้พี่น้อง แม่ยายเงิงขึ้นไปก่อนเลยพี่น้อง ไปเบิ่งอาการนำกัน เห็นกับหูกับตาเนาะพี่น้อง จั่งสิได้ฮู้ บ่อยากขึ้นไปปานใดพี่น้องเอ้ย
ลูกก็ตั้งอกตั้งใจทำงาน ซอยพ่อซอยแม่ นี่นะ
ไปนำ
นอนก็ยามันขึ้นแล้วก็มันหยุดลงมาแล้ว
มันว่าได้นางมาเบิ่งเนาะ
อยากนอน
ว่าสิส่งเลขบัญ
เฮาปะให้นอน
ส่งเลขบัญชีไปให้แต่เช้าเด้อเหรอ
น่ะ เวลาเพราะว่าส่งไปให้ฮิตแล้ว มึงก็ถามคืนติ มาถามแม่มึงคืนติ
กูถามโลด
โอ้
แม่แห้ง
บ่ได้ฮู้เมื่อก็ดีกินนี่นะ
บ่แม่น บ่แม่น บ่ฮู้เมื่อก็
เออ ก็กินอยู่เขา
เฮาเป่าแล้วก็มันก็หยุดลงก็นอน มันขึ้น
ว่า
แม่ แม่ เราเว้าได้อยู่ เว้าบ่ได้
ให้ไผมาส่ง
บ่ได้พอดี แล้วก็บ่ฮู้พร้อมเลย
ไผไปส่งบัด
บ่ได้ยินอีกว่าเว้าหยังแล้ว
เออ มันบ่มีได้ เราบ่มีโทรศัพท์
ตาเราก็บ่มอง
คันบ่แม่นอีสัน
มีแต่นอนหลับปากอย่างเดียว
โอ้ย เราอ่านชื่อบ่เป็นเด้อ
มันนอน มันแบบเป็นหยัง มันนอน มันลงแล้ว
มันบ่มี เราบ่มีรถมานะ คันบ่ก็อยู่ ใคร
ตีนอุ่นบ่ ปลายตีน
อุ่น กินมันลวกเบิด
ลวกเบิดก็ได้ค่ะ แต่หลังก็สิแห้ง
เบิ่ง เนาะ กูสิโทรถามอีสันก่อน
ไข้ขึ้น
อันนั้นแหละ เป็นไข้ คันเล่าก็ถึงยาม
อีสันอยู่ชิโน่พู้น อยู่ใน
มันเคยนะ
มันขายเครื่องให้เวียดน่ะ
เอาน้ำเข้ามาเสร็จแล้วมันก็หมดลง เอาเป่า
เบิ่ง กูโทรหาอีสันก่อน
โยกมันก็น้อย พวกแบบนั้น พวกติดแบบนั้น จะเอาอย่าฟัง อย่าฟัง เออ อย่าฟัง พวกน้อย
คุณไม่
มันก็คุกไว้ไว้ได้อย่างมันโห
เหาะได้เลย มันใหม่เลย
มันได้อัน
เว้าก็บ่ได้มีแต่คาง
ไม่แพ้ยังไง
แพ้บ่มีติดในคุกน่ะ
ให้พวงไปเอาไปยังเอาอีพ่อน่ะมาเขาถ่ายอยู่ในทางแบ่งขายปิ้งไก่น่ะ รถตู้
เป่าแล้วก็
เป่าแล้วก็
เขาย่านตำรวจลัดในกกกัน
ข้างนอกก็ฮักไปแล้ว
ผู้เรือน่ะ
นอนนะนะต่อ
ให้พวกมึงแล่นรถไปเขาเดียวน่ะรถตู้ดอก บ่เขาขายปิ้งไก่หั่น เขาท่าอยู่ ให้พวกมึงแล่นไปเมื่อเอาเขาเดียว นี่ละ
เขาถ่ายจุดใดจุดใดให้เขาบอกกันเอง
ป่ามันเท่ฮะป่ามันเป็นโค้ง มันเป็นอีกกระเป๋า ยกลง
ได้ละ
มันอยากกินข้าวมันจะเหนื่อยมันเหนื่อยแห้ง
เสร็จไหมล่ะกลางรางมันเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะ
ให้คนขี่ม้าเลย
ตอนเช้าขึ้นเมื่อ
อืม
ก็พอเพิ่น พอพาย
เออก็อีพอใหญ่สิมา
เออน่าพอหงนำมามาเฮ้ยเพื่อนขึ้นพอมากับแม่
แล้วเขาไปเอาแล้ว
อื่นเนาะ
ผู้โดยสารมันแล่นรถจักรเขาไปเอามันมาจากซิโน
เออไปเอาอีพอน่ะบ่
เออ เออ น้ำบอลขายปิ้งไก่หั่นแหละ
ผู้ไปก็บอกใส่เสื้อยังใส่เสื้อยัง
เออ
ขายปิ้งไก่สร้างเป็นเวียงน่ะเนาะ
ทางขึ้นเลี้ยงหั่นแหละสู้ทางหั่นแหละ
เจซิโน่
เจ้าผัด
นี่ละ
ส่งหัวเอารีบลุกนั่นแล้วบอกให้ผู้ฉันรีบเท่านั้นเด้อ ไปส่งโลด
โทรศัพท์อยู่มามันก็ต้องบอกอีฉันนะมึงไปในบอลเขาขายปิ้งไก่เด้อ
หึ
ส่งเขานั่นแหละ
ควัน
เอาตู้มียายได้พออยู่พูนะ
โอ้ย นี่มันก็รู้จักคือกัน
บ่ บ่ได้ใส่เพิดให้บ่
ใช่ชงก็นึง
แม่ที่บอกเก่งเอาลงใส่สุด
โอ้
ตกเมื่อถึงเราบอกแม่
<laughs>
หากแตกแบบเป็นหมักนาวเนาะ
ลมพัดพอดีแหละ
บ่คือเป็นนี่
นี่มันยังหัวจะเบิ่ง
เขาจกเอาอันนี้น้ำโกดน้ำยังมาจักเลยมีกระเนียม
กระเดียมเนาะ
เออ นั่นแม่นก็หมักนาวของตัวมันจะเศร้า แม่เอ้ย
ถ้าก็เมื่อกินข้าวบ่
นอนรับแล้วนอน
จักรับบ่รับบ่จักนำเรา
ถ้าขยันเมื่อใดนี่มากินข้าว
อันนี้กับไผ่อ้อยนะ
จักรับบ่รับ
กินข้าว
เป่ายาแล้วก็ออกไปปกผวาน วานนี่นะปรารถนาเฮา
ต้องมีสัญญาณเนาะ มาไข่ล้างไงที่จะเมตุ้มกันเนี่ยตายเนี่ย
มาคลังน่ะบ่มีประกวดเลย
น่ะ
มาคลังนี่ก็บ่ได้บวม
เนี่ยมันจะมาคือไข่
ตับก็ดี แล้วเขาเอิ้นว่าระบบหัวใจล้มเหลวเขาเท่านั้น ให้ไปกวดหาว่าระบบอันล้มเหลวน่ะ ให้ลงประกวดแปลงเฮาเพิ่นบ่มีเงินไป
หัวใจล้มเหลว
บ่อยู่
หัวใจล้มเหลวใจง่าย
อัน
มาคลังก็ดีเด้อ ดีก็ ดี
เพราะอันให้ พอเราได้ไปอีกอันนั้นอันนี้ก็เว้าว่าบ่มีเงิน
ไป
อันนี้ยังก็บ่มีเขาว่าบ่
ปึ๊บลงขี่รถนี่ กะเชียแหละ ไปกวดกะเชียแหละ
กำลังก็ยังดีอยู่
ดีหมดบักขลัง
น่ะ มันก็หลายหมอเนาะ
มีแต่ระบบหัวใจเท่านั้น อันนึงแหละเขาว่าคันว่าอันนั้นแหละให้เจ้าไปกวดอยู่แพงเด้อ โอ้ยยอมแล้ว ขอยอม
ใช่แพงสุด
บ่มีเงินมีคำตัวกระดกทุกอย่าง
ใส่แพงสุด
จักสิหาใช้นี่ก็ยืมบ้านยืมเมืองมาใส่ เห็นไหมรถกับเพิ่งลูกเพิ่งเต้า ให้พอใจลูกเต้ามันก็บ่พอแล้วเห็นไหมหักไปลูกเต้ากินพอกินแม่บ่ได้
เฮ็ดจั่งใดก็เนาะ
คันยังก็สาธุคันบ่ยังก็สิได้เลย
ก็ว่าบ่เป็นนะสิเฮ็ดจั่งใด เฮาก็ว่า
เป็น
ของเขาว่ามักขลังก็ดี
อืม
ไปกวดเบิ่งหันมักขลังหันบวม
เออแล้วจะ
บ่นึงอะนะ
เออ
และตับก็เปื้อน
อืม
ขาดสารอาหารเขาว่านะ
อันนี้กวดอยู่ไสว่าดีเบิดนี่
ฮะ
กวดอยู่ไสว่าดีเบิด
กวดอยู่นั่นดิ
สอง
อยู่ปากซองมอยังแบบ อันบอลเฮาติดเลือดตะลึงน่ะ
เออมออัน
พงศวัสดิ์นั่น
พงศวัสดิ์
เออ เขาว่าดีหมดเขาว่า
อืม
มัน
ผัดไปโต้
เราก็ได้ยินพี่น้องเอ้ย
กินยา นี่แหละยาเขา
ไปโต้โจ
อืม
ขาย
คืนมันนะ
เองก็ว่าสิตาย
คืนปุ๊บปับปุ๊บปับโต้มัน
มันกระทบโตมันสิบวม
เราไปกวดมีแต่ว่าหัวใจล้มเหลวบ่แม่
มันโจได้หนัก
พอเตาโยนใหม่
แต่กี้ว่าไปกวด
ปัด
บวมเบิดอันนี้ไปกวดมาคลัง
บ่อนหนึ่งเพราะว่ามักไขลังกับ ตับ
แห้งพลัง
ปีหน้า
เปื้อน
อืม
บัดนี้ไปกวดอีกบัดนี้เพราะว่า
ลูกชายก็นอก ลูกชายโป๊ก
มักไขลังก็ดีตับก็ดี
ไปกวดอยู่สามบ่อนไปกวดไปหดแขงไปจนไปกองหดไฟฟ้า
หัวใจล้มเหลวเพราะว่า
อืม
เขาเจ้าละให้ลงไปให้ขึ้น
พลังเป็น
เขาก็มาคลังบวมชอบไฟฟ้ามีแนวแกนที่กระดูกปุ่งบานเช็ด
แข้งเขาเจ้าให้ไปกวดแข้ง กวดแข้งผัดบ่มีเงินไป
กระดูกปุ่งกระดูกขี้คือความเขาว่านอนจะแข้ง
พ่อใหญ่ ดูสงสารเนาะ
แปะมือมีใครบ่ได้
อืมนี่
บวมสองข้างขา
นั่นแหละ
เจ็บ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ธรรมดา
ได้อยู่
ก็เลยมานอนเผากันอยู่เรือนน่ะ
ไปกินยานี่
จมชามคน
อืมนอนเผา
ปวดนี่หมด
สี่คนแล้วมัน
กัน
ปวดนี่
จมกระโตมัน
พ่อใหญ่พามก็เข้ามาขึ้นมาคุคืนคุคืนพี่น้องเอ้ย
แบบมันจะลุก
ไปเฮ็ดนักไปปวด
อืม
จน
ลุกไปลุก
บ่ได้นอนแล้วก็ดิ
มันนี่
เรา
เบิ่งกัน
พอ
ก็เว้าเราบ่ได้เนาะแม่
ตื่น
บ่
เว้าบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
เอื้อมันเขาก็ได้นะ
บ่ได้เว้าบ่ได้ปาก
ก็ไม่จะนั่ง
หากละจื้อคนอยู่คนก็บ่จื้อ
จักแม่ถามก็
ปุบปับปุบปับอยู่ข้าง
สมอย
โอ้โหดอก
กับว่ามัน
แม่แม่
แบบน้อย
จะคุก
จื่อ
ถามเขามีแต่
น้อยอยู่บ่ก็ซื่อ
เมื่อวานยังรู้จักว่าหยิกคิ้วหยิกหยัง
ใช่
ๆเออ
มื้อนี้ใส่ม้อย
มันเว้นเว้น
มื้อนี้บ่หยิกเนาะ
เว้นมันล้นเลย
อ๋อ เรายังนอนแบบนี้อย่างเดียว
ว่านนี้หยิกแน่ติ
เมื่อวานเรายกขึ้นเบิดแห้งเลยได้ทั้งหงายเลย
อันนี้ มันยังหัวเมือขึ้น
อืมๆๆมื้อนี้บ่เห็นนกบ่
บ่
มี
มันขึ้น
แต่หันใจเกิกๆในนี้
มีแต่แนวนี้ขวางไปแล้วนี่ฮักก็เซาขวางได้นี่
ใช่ขึ้นแทนเรื่องมันใช่ เลย
ตอนน่ะขวางแล้วสิอยู่นะขวางอยู่
มัน ยังหัวเมืออ้าง
อืม
แล้วยันสิยันแผ่ออก
อืม
มันโลกมันนอน
ขวงเคแล้วบ่เป็นตาอยู่เนาะ
มันขึ้น มันขึ้นเป็นย่างได้
ม่วนเลยแหละ
ขวงบ่เป็นตาอยู่แล้วจะสิเฮ็ดแนวใด
เมื่อวานมีแต่ห้า
อืม
ห้า
คันไข่แห้งก็แห้ง ฟังเพลง
อืม
เอาก็คุกว่า ถูกนะ
ไปกวดหมอแต่ละบ่อนก็ว่าบ่คือกันไปกวดอีกบ่อนว่าหัวใจล้มเหลวแต่เพิ่นให้ไปกวดคืนใหม่เนาะ
มันบ่เห็นบ่เห็น
ไปกวดคืนใหม่อัน
เขาจะให้ไปกวดอยู่แข้ง
อยู่แขวงแต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้ไป
มันขึ้นมันแห้ง เอาก็เอาแค่ขึ้นน้ำหม้อใช้ มาเช็ดเช็ดแล้วก็ เป่าหม้อลงแล้วก็ ลากมาน้อง มา
ก็เลยพากันมานอนเผากันอยู่เรือนพี่น้อง
อืม
โอ้มันก็มันแห้งก็เลยมันได้นอนนะ เวลามันขึ้นมันก็ได้นอน
แต่ละมื้อเผากันจนดึกเนาะแม่เนาะ เผาซ่อมมาชนะพี่น้องเอ้ย
มัน ขึ้นแห้งก็มันได้นอน
เปลี่ยนกันนั่นแหละ
อืม
ผู้เฒ่าผู้ลุกผู้เบิง
อืม
เรียนกัน
อืม
จนแจ้ง
เลย คน
แม่น
ผู้ตื่นผู้ลุกอยู่หั้นแหละ
เมื่อมันจะ ลูกหลานมาเมื่อมันอาจจะมาเขาจะมาฮอด
ไปขึ้นหมดนี้ ลูบน้ำตลอด
ลูกน้ำเขามานะ ลูกไปแล้ว
หากเราบ่จ่อยพี่น้องเอ้ยเราอ้วนแต่ว่า
ห้อง มันห้อง
บ่แล้ว
เออ
มันห้องเฮาก็บ่
เหล้าไข่
เราไข่บ่แม่
รู้
อืมเหล้าไข่ท้องกับไข่ก็นอนซ้ำแม่ม่านอยู่นั่น
เอามัน ห้องมาถึงเฮาบ้ายที่สมองมันก็สิจัก
เหล้าไข่
มันเป็นเอา ปวด
เหล้าบ่ไข่ก็เหล้าก็จ่อยนั่นแหล้ว
มันบาด บาดบาด
อืม
เราเป็นไข่
นะก็เอา
ท้องเราไข่ใหญ่ใหญ่
หนักมือ
ท้องเราบ่
ลูก ลูกตา
อืมท้องกับ
ท้องเราขึ้น
ท้องเราใหญ่สิ
ไข่ อืม
ลงไป
อืม
ไปถ่ายทั้งหน้ากว่าหน้ากับไข่
เอา เหมาะลงไป
อืมเราบ่อยากไปถ่ายทางหน้าเรา
เนาะ
หุ่นเป็นหุ่นอะไร
นั่นน่ะ
คือ
กัน
หักโทบอกว่า
ย่านซั่นบ่
อืมเราบ่ไปสิถ่ายทางนี้
คือใส่แพมเพิร์สแล้วมันมาแต่เนาะ
อืม เรามืนตาก็บ่ได้มันไข่ขี้ชบกับไข่คือแตนตอด
แต่เมื่อวาน มันบ่
อืมไข่เบิดกระต้นกระโต
ขี้ชบเราก็เป็นไข่คือจะบวดงอๆนี่ก็ไข่เนาะ
เนี่ย
คือแตนตอดนี่
มีแฟนเปิดไข่ก็
ไข่โพงขึ้นเบิดพี่น้องเอ้ยไข่เบิดกระต้นกระโตท้องก็
อืม อืม หน้า
เราบีบ
ไข่
ก็ไข่
นี่ก็ว่ำเขาได้ปลาเนี่ยก็ยังว่ำอยู่
อืม
สมินไป
ขี้ชบเราก็ไข่บดยวงมันน่ะไข่คือแตน
ที่ได้แบบว่านี้
เออ
ตอด
เต็ง
หากมันจะบอกออก เขาจะ
ดูแล้ว
บวชมันคือ
เว้าก็เว้าบ่ได้เด้
บวชบวชบวชคือ
ถามหยังก็เว้าบ่ได้
มันบวชจาก
เว้าบ่ได้ปากบ่ได้แหล้วเนาะ
อืม อีดูนะได้แต่
มีพ
ดำ
ควงนั่นน่ะได้แต่ตีนนั่นน่ะแหละอะ
อได้แต่ควงเคพี่น้องเอ้ยกับหายใจ
อืม
มันไทย
แต่ว่าเว้านี่เว้าบ่ได้แล้วปากก็ปากบ่ได้แล้ว
ขาว ขาว
ไต่ไปยังไผนะบ่นะโอ้ก็ไต่ไปยังไผนะ
แม่เฮ็ดยังไงนะ
ลุยลุยลุย
ลุย
บ่มี
ไต่ไปยังไผนะ
ใส่
ลุยลุย
เออ ถ้าอยากใต้ก็ใต้ลงล่างพู้หำเอ้ย
ยุ่งเลย
อย่ายังไปสั่งให้มอดบ่แต่หมอย้านไผมอด
ว่าลายได้หัวใจแม่ใหญ่ได้
อืม
เออ
หัวใจเราจึ้งอยู่หันนั้น
อืม
แม่นหั้นแหละ
วันเสือนอนเสือเนาะแล้วของแห้งเพิ่นสิตกเสือด้วย
อืม
ของแข็งแล้วก็บ่มีแต่กระโตแล้วก็เต็มไปเลยว่าเขาจะมา
แม่นนั่นแหละ
ข้ากันโต๊ะ
ถ่ายนี่ให้
อืม
เถื่อนมันนอนกา
เต็งไปเบิดเลยเต็ง
ลงไว้
อันนี้นะภายใน มันนี้เรื่องได้นอนเมื่อวาน
จิกก็เด้อตีนสิน่ะเพิ่น
พอได้แต่ควงกับคาง
จิกมี อือมีก็จิกกับเพิ่น
ใจบอกออก
เพิ่น
มันเหนียวมันเจ็บคอ
ต้องหัวพ่อ
เสียงหายใจเออ
เอาลูกให้แม่นะ
อืม
นั่ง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 
ถ่ายหน้าใหม่นะกว่าคันมี
เย็นบ่
ว่านี่ ปวดเดี๋ยวเอือเอือเอือไปเช้าแห้ง เอาแต่ ล่มนะประมาณชั่วโมงหนึ่งมาล่มเย็น เบาๆ เลยเนาะ นอนลายหัว
มันจะมีมือนี่กว่าเดี๋ยวสิแตก
เราหันใจ
เงี่ยงอยู่ไสพูด
โอ้ยโอ้ย เบิ่งซำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อยากมันออก คันมันบ่ออก